ตากแดดยังไงให้ได้ประโยชน์ เวลาที่เราโดนแสงแดดนะคะ เราก็จะได้รับรังสี UV ค่ะ ซึ่งรังสี UV นี้จะเป็นตัวที่ไปเปลี่ยนคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังของเรา ให้กลายไปเป็นวิตามินดีค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยจะเป็นวิตามินดีที่ยังไม่ออกฤทธิ์นะคะ จะต้องไปผ่านกระบวนการที่ตับและไตก่อน ถึงจะกลายเป็นวิตามินดีที่ออกฤทธิ์ได้ค่ะ ซึ่งเวลาที่เหมาะสมนะคะสำหรับเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองร้อนนะคะ ก็คือช่วง 8-9 โมงเช้าค่ะ ใช้เวลาในการโดนแดดประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราสร้างวิตามินดีขึ้นมาได้ค่ะ และสำหรับท่านที่มีข้อจำกัดในการโดนแสงแดดนะคะ หรือว่าท่านที่มีโรคประจำตัวบางโรคที่มีข้อห้ามในการโดนแดด อาจจะใช้วิธีอื่นค่ะ ก็คือเลือกเสริมจากอาหารได้ อาจจะเป็นจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ หรือว่าชีสนะคะ เนยก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่มีการเติมวิตามินดีลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอค่ะ ปัจจุบันนะคะค้นพบแล้วว่าวิตามินดี นอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมแคลเซียมมาเสริมความแข็งแรงให้กับกระดูกของเราแล้วเนี่ย วิตามินดียังมีผลต่อทุกๆระบบในร่างกายด้วยค่ะ ค้นพบว่าทุกๆเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ มีตัวรับวิตามินดีอยู่ค่ะ รวมถึงเซลล์เม็ดเลือดขาวด้วย ซึ่งเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ ก็อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ดังนั้นวิตามินดีจึงมีความจำเป็นกับระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วยค่ะ